ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของ อาดลนะคะอาดลงวดที่ผ่านมานี่ฝันเกี่ยวรถทะเบียน1232นะคะเลขออก21นะคะงวดนี้ฝันอีกแล้วนะคะฝันจะตีเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
บ่เห็นสิ
เอาล่ะบ่กลับสิ
12บ่กลับ ซื้อลอตเตอรี่
คือไปตรงก็เลขน้องคอปเตอร์ค่ะค่ะ
อันดีใจคักหลายว่าเจ้าของซื้อ12นำแม่ลอตเตอรี่นี่คันได้แต่อันว่ามันซื้อ 21มันออก21ว่ามันซื้อ 21นำ
มันออก 21 นะ โอ้
อันไปเบิ่งลอตเตอรี่มี32กับ23กับ12ผัด12ผัดได้
เอาเราบ่ได้ซื้อเอกชนบ่
บ่
แม่อยากจะขายของโอ้อยากเก็บเห็ดนึกว่าไม่อยากขายของโอ้มือเลขออกไปเก็บเห็ด
อยากไปเก็บเห็ด คนฟ้าวหลาย แม่น
เลยได้เห็ดเลยบ่ได้
ได้เห็ดยังว่า
เขาเอิ้นได้ย่างเสียย่างเนาะ
ว่าเจ้าของสิเรียกว่าดีใจข้างหลังว่าเจ้าของ
สองงวดซ้อนแล้วเนาะ
แน่สองงวดแล้ว
งวด 03นั่นงวด03นั่นก็ซื
แม่น้
อแตลอตเตอรี่
ซื้อตา รัฐบาล
ซื้อแตสลากกินแบ่ง
บ่ได้ซื้อใต้ดิน งวดนี้เพิ่นมาซื้ออันงวดนี้เพิ่นบ่ซื้อบ่กลับ
สองงวดเหรอ
เมื่อย สองงวดแล้วสองงวดแล้ว
งวดว่าหันกับงวดพุ่นก็ซื้อแต่ สลากกินแบ่ง03มันไปออกข้างบน
แม่น 03 แม่น
บัดงวดนี้ก็ซื้อแต่12 21บ่ซื้อแม่อัน พ่อบ้านพ่อจมบ่
จบ <laughs> ส้มตัวเพราะว่าเหมือนหลายที่ลอตเตอรี่นะซื้อ32 23 12แต่ไปเน้น12บักหลาย ลงแม่ก็แม่นหยังดอกดวงคนดอก
ค่ะ ค่ะ
หลงเพราะว่าดีใจที่ว่าเจ้าของได้เลขมาทุกตัวที่เข้าใจว่าเจ้าของได้2112ได้2332นี่เลขมีซ้ำนี่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ โอ้เนาะเลขมีสองคู่เดี๋ยว
แม่น
คู่นี้เฮ็ดไว้ถ่ายหนูเข้าพอดีนี่ <laughs> ล็อก
อัน
พอไปยืนอยู่หน้าร้านบ่ได้
เลขก็มีหน่อยๆตัวนึง
อ๋อเลขออกลงเต้นคิดว่าถือ
แต่เลข 12
ซื้อแต่12 21บ่ซื้อ
ขันแม่นอยู่นี่ก็สิเต้นมาแข่งงูก็สิยันละ
อ๋อ
อันนี้ยัง ดีใจหลายเต้นอยู่พุ่นนะไปเปิดเบิ่งลอตเตอรี่12ฮอดบ่ซื้อตกกลับฮอดบ่ได้ฮอดบ่ได้ความหมายเสียดายอย่างไร
นะคะงวดที่ผ่านมาอดลเพิ่นฝันเกี่ยวรถคันนี้นะคะทะเบียน1232เพิ่นให้นนทิยาตัด12กับ32เลขมันออก21ล่างนะคะ
เสียดายเสียดายบ่คัก
งวดถัดไปหันเพิ่นกับฝันเกี่ยวทะเบียนรถ603เลขออก03บนนะคะ503สองงวดแล้วเอาบ้านได้ <laughs> หนูก็ไปได้น้ำน้องคอปเตอร์นั่นแหละ
น้องคอปเตอร์มาแม่นว่ามือเข้าไปนั่นล่ะอาก็ฟังเบิ่งเปิดเบิ่งอยู่
จ้า จ้า บะค่ะ
เข้าไปเบิ่งน้องกับพ่อยังมาแรงเข้าไปหาน้องคอปเตอร์ว่าแม่นติเบิ่งนั่นน่ะมือเลขออก
แม น
เปิดเบิ่งอยู่ไปเบิ่ง <laughs> ดีดขึ้นมาให้เบิ่งอยู่
FC ก็โชคดีน้ำเพลินอยู่
โอ้เขามาแล้วตอนนี้
เอาไปให้แล้วรอบนึงรอบที่สองบ้านไปคนมันมาเรื่อยๆบ้านนิ่งนะ
เจ้ ดีอะไรเนาะ
FC ก็โอนมาให้ผู้ละ100 200 300พอได้ค่านมร้านนะคะ
ก็ได้ค่านมหลาน
อู้ขายเห็นแล่นขนาดเลยแล่นดีดีอยากทายกับว่าให้ทายแล่น
แล่นอยู่ว่าซั่นติ
อันว่านอนนี่ก็ ผู้อาเพิ่นน่ะกวยจน นึกว่าหลานบ่วินติคือกวยเปแห้งติหั่งมากปานนะเขาบ่วินบ่ เด็กน้อยยังดื้อดื้อ
เออดื้อ
ก็แม่นเนาะ
เมียน
ตีขั้นใดออกขั้นนั้นน้องคอปเตอร์โอ้สุดยอดอีหลีเพิ่นเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับน้องคอปเตอร์นะคะ
เนาะ แม่นบักคักเลยเนาะ
อาดลนะคะ เป็นญาติเครือญาติทางพ่อของนนทิยานะคะแล้วงวดนี้อาฝันไป 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ ผู้ใดอยากซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เสียดายสองงวดแล้วเอายังบ่ทันได้นะคะซื้อ
อยากให้พี่น้องซื้อเนาะโตของก็เออ
ซื้อแล้วก็บ่กลับ งวดก้อนนี่ซื้อกลับซื้อตารางมันออกบนนะคะ
ของน่ะยาก
เพิ่นเป็นคนฝันบ่หลาย
แม่นบ่อันนั้นดอกค่ะ ฝันหน่อยๆฝันแล้วแล้วเลยเด้
ว่ามันฝันแต่น้ำมันเก็บเห็ดกับขายของนี่บ่เลยบ่ค่อยฝันน้ำเลข
ฝันเห็นเห็ดนี่ฝันบักคัก ฝันเห็นเห็ดนี่ฝันบักคักเดี๋ยวนี้เห็ดหลายๆ
แม่นเรา อาเจ็บแต่เห็ดก็เลยฝันน้ำเห็ดเนาะเลยบ่ฝันน้ำเลข ใครแต่ว่าฝันได้เห็ดสองตาสามตา
ฝันได้เห็ดล่ะยังว่าฝันดีฝันว่าไปเก็บเห็ดน้ำหมูเห็ดละโงกมันหลาย
งวดนี้
แต่ว่าเออมันหลายว่าฝันเพิ่นเว้าเรื่องเคยใครสิเพิ่นเว้าเรื่องเห็ดพร้อมเนาะเพิ่นว่าเห็ดละโงกออกหลายโตก็บ่ได้มานี่หมู่บ้านนี่หาบ่มานี่เฮ็ดธุระอยู่บ้านโอ้ยข้อยอยากไปเก็บเห็ดก็เลยฝันเห็นเห็ดก็ได้เห็ดละโงกหลายเห็ดละโงกเหลืองเต็มกระตาแม่
ในฝัน เอา
ยังว่าฝันดีฝันเห็นเห็ด
คันฝันมาเก็บเห็ดมันออกตัวใดตะเกาเคยออก
ถามอาย
ถ้าหนูฝันมันออก76 75เด้
น่ะ
แม่น บ่ได้ยินข่าวติ อันแม่สีอันนี้เว่าให้ FC ฟังนำสิเสือบ่เสืออีกเรื่องนึงนะคะ
เออ
แม่สีเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเก็บเห็ดหลายปีแล้ว
อืม
เพิ่นไปเก็บเห็ดละโงกเพิ่นฝันว่าไปเก็บเห็ดละโงก
อ่า
บัดนี้เพิ่นก็เลยตี76โตเพิ่นเป็น4เพิ่นเลยไปหาซื้อลอตเตอรี่476เลขออกมา476เพิ่นถือรางวัลที่ 1อยู่หน้าธนาคารธกส
เออ โอ้
เว้าไม่คือไม่หลายปีแล้วบ่แม่นบ้านเฮาเด้คนละจังหวัด
หลายปีแล้วแม่นบ่ เออ เออ
ฮอดออกข่าว
เออ
พระเจ้าสัมภาษณ์ว่าเป็นหยังคือถือรางวัลที่1เอาเลขมาแต่ไสเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเก็บเห็ดละโงกเพิ่นว่าเห็ดก็7โงกก็6 โตเพิ่นซื้อว่าสีเพิ่นก็เลยว่า476ไปซื้อลอตเตอรี่อยู่หน้าธนาคารธกสมี476บ่เขาเจ้าบอกว่ามีเพิ่นก็เอา
อืม เออ เออ
ถือรางวัลที่1เสยอ่ะ
นั่นเฮ้ยหมาน
เอาละงวดนี้จะขึ้น76นี่สิว่างได้นี่
เนาะ เออ เออขึ้นรถ
ได้แต่เห็ดละโงกมันบ่ได้ฝัน
ได้แต่เห็ดละโงกจ้าเต็มกระตาบักใหญ่กระตาน่ะนะบักใหญ่เรื่องเออเออมีแต่เห็ดละโงก ที่เว้าว่าฝัน
อาด นบ่ได้ซื้อว่าสี ลักร้อยตัวยังไส้บัดนี้พี่น้องดอ เอาแต่76นี่ล่ะ3ตัวตีบ่เป็นเพิ่นบ่ได้ซื้อว่าสีคือแม่สีเนาะวันนั้นแม่สีไปเก็บเห็ดละโงกเพิ่นตี
สี
สี 76เพิ่นถือรางวัลที่1เนาะ
476 เออสี เออ
ตอนนั้นหนูบ้านเฮ็ด YouTube ได้บอกไม่คือไม่แต่ปีพศ4ปีพศ64พุ่น
อืม
เพิ่นถือ ตอนช่วงโควิดนั่นนะ
อืมอืม
บ่ไม่คือไม่นี่อาดลกับฝันลักษณะเดียวกันได้หลายค่ะเพิ่นบ่
แม่นได้หลาย
มีแต่เห็ดละโงก
ได้หลายว่าฝันดีคือฝันวางสิล่ะฝันว่าได้เห็ดละโงก เพิ่นว่าเพราะว่าเห็ดออกหลายก็ได้สิฝันน้ำเห็ดก็หมายของคิดว่าเนาะเพราะว่าฝันเห็นเห็ด
ค่ะ นนทิยาและตีให้แค่75 76เนาะ เดี๋ยวใกล้ๆมือฝันเกี่ยวรถคันใดเดี๋ยวหนูสิมาอีกเด้อค่ะเดี๋ยวสรุปใส่กระดาษให้นะคะ
จ้ะ จังมา จังมา เมื่อวานนี่ก็ไปธุระอยู่บ้าน
เฮ็ดออกค่ะ
แม่น เขาเจ้าขายไปหมดเด้เนี่ย เขาเจ้าขายหมดแล้วเด้นั่นเฮ็ดนั่นก็เสียนั่น
นะคะเพิ่นฝันหน่อยๆนะคะเพิ่นฝันว่าได้เก็บเห็ดนนทิยาเลยตีให้เพิ่นนะคะ
กินได้อีกแล้วค่ะ กินได้อีกค่ะ
อาโดนฝัน ว่าได้เก็บเห็ด เพิ่นก็บ่รู้ว่ามันจะเป็น
เดี๋ยวนี้บอกเก็บเห็ดนะเลขตัวนี้บอก
ค่า76 75
จะมันเบิ่ง 76 75ที
งวดว่าหันนี่ของเพิ่น
จะเบิ่งคือ
นี่งวดว่าหัน สองงวดแล้ว
อ๋อ 12
งวด 03ก็ถือ
อืม
งวดนี้เดนี่เดนี่หนูโซ่อยู่นี่
งวดนี้ 76 75
นะคะเดี๋ยวใกล้ๆมือเดี๋ยวจะมาตามอีกว่าแล้วสิฝันอีกบ่ถ้าบ่ฝันอีกก็ตามนี่นะคะ
เปิดเอาเด้อค่ะ ให้มัน จ้ะ เบิ่งช่องนนทิยานะ
ครับ
<laughs>
76 75 น่าลุ้น
จ้ะ ใน YouTube เหรอค่ะ จ้ะโอ้อ้าวบ่เป็น
FC นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวใกล้ๆมือจะมาตามอีกนะคะ
จ้ะแม่นนนทิยาค่ะ จ้ะติดตามเลยค่ะ
เพื่อพากันมาซื้อ
ค่ะแล้วก็ขายหนังอยู่นี่เด้อค่ะเมื่อใดบ่ได้ไปเก็บเห็ดก็มานั่งขายหนังต้มอยู่นี่นะคะ FC อยากอุดหนุนนะคะถ้าผู้ใดโชคดีอยากซอยค่าน้ำค่าไฟก็ตามนี่เลยนะคะ089
มันหลายคนว่าเฮ็ดออก จ้ะ
0 098 197 1934เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะนนทิยา นะคะ อยากรวมทำบุญกับเพิ่นซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นจะได้มีกำลังใจฝันอีกนะคะ ถ้าบ่ได้ไปเก็บเห็ดก็มานั่งขายหนัง
จ้ะ จ้ะ
ถ้าอยากอุดหนุนก็ตามนี่เลยนะคะ
เลข21นะคือหลายบ่สนุก
โอ้ยอยากว่าซื้อสองซื้อหนึ่งสองดีเฮ็ดหลายค่ะ
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้ออาที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้เดี๋ยวใกล้ๆมือจะมาตามอีกว่าเพิ่นฝันเห็นรถคันใดนะคะฝันเกี่ยวคันใดนะคะ มักจะแม่นนะคะฝันเกี่ยวกับรถนะคะ อันนี้เพิ่นฝันเกี่ยวกับเห็ดบ่รู้ว่ามันจะเป็นคือแม่สีฝันบ่นะคะ แม่สีฝันในฝันว่าเก็บเห็ดละโงกคือฮอดรถตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดนั้นมันออก476นะคะ แต่ว่าแม่ อาโดนฝันนนทิยาตีให้แค่2โต76 75นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ